สวัสดีค่ะ น้องสาวเสรีไทยค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ และนี่เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะได้พบกับในส่วนของ Toyota Altis คันนี้เลยค่ะนะคะ เป็นรถนะคะ compact car ค่ะ ที่ได้รับความนิยมทั่วโลกเลยทีเดียวนะคะ รวมถึงประเทศไทยของเราด้วยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ รุ่นที่น้องสาวจะพาชมค่ะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบห้า ค่ะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ที่มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่ปราดเปรียวดูทันสมัย และแฝงไปด้วยความสปอร์ตค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ เรามาดูในส่วนของด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้าค่ะ ถูกออกแบบมาดูหรูหราและทันสมัยมากๆเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่ายังแฝงไปด้วยความสปอร์ตค่ะ โคมไฟหน้ากันชนหน้าและกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ที่ดูเชื่อมต่อเป็นชิ้นเดียวกันนะคะ ในส่วนของไฟหน้า แอล อี ดี Projector ก็ดูสวยงามเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ และยังมาเพิ่มในส่วนของนะคะ ไฟตัดหมอกค่ะ ที่ทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่นั้นเด่นชัดมากยิ่งขึ้นนั่นเองเรามาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะคะ ที่มาพร้อมเส้นสายข้างตัวรถค่ะ ที่เด่นชัดมากขึ้นนะคะทำให้รถดูมีมิติและเพิ่มความสปอร์ตมากขึ้นเลยทีเดียวนะคะสำหรับมือจับประตูก็จะเป็นแบบ grip คายค่ะ ที่มาพร้อมกับนะคะล้อแม็กอลลอยขอบ สิบหก นิ้วอีกด้วยมาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับกันชนหลังค่ะ มีการดีไซน์อย่างสวยงามเลยทีเดียวค่ะ พร้อมกับคิ้วคาดท้ายที่เป็นโครเมียมค่ะ ที่ถูกจัดวางได้อย่างลงตัวเลยทีเดียว จนไม่อาจจะละสายตาได้เลยนะคะ ไฟท้าย แอล อี ดี แบบ Chauffeur Illumination ค่ะ ที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตดูโดดเด่นมากเลยทีเดียวนะคะ และยังเพิ่มความปลอดภัยด้วยไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี ค่ะ ที่จะทำให้รถคันหลังสามารถมองเห็นการเบรกได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวจ้าเรามาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะคะ ภายในจะมีความกว้างขวางค่ะ และยังมาพร้อมกับเบาะหนังสีเบจค่ะ ที่มีการดีไซน์ที่ดูสปอร์ต แต่แฝงไปด้วยความหรูหราและทันสมัย คอนโซลจะเป็นสีดำค่ะ ตัดกับสีเบจ เพิ่มความสวยงามเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ กุญแจก็จะเป็นกุญแจรีโมทนะคะเลื่อนมาต่อกันในส่วนของพวงมาลัยกันบ้างนะคะ พวงมาลัยจะเป็นแบบสามก้านค่ะ ที่สามารถปรับระดับสูงต่ำได้นะคะ และมาพร้อมกับปุ่มปรับระดับเครื่องเสียงฝั่งด้านซ้ายของพวงมาลัยค่ะ ซึ่งเพิ่มความคล่องตัวในขณะขับขี่นะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างค่ะ สามารถที่จะปรับและพับเก็บด้วยไฟฟ้านั่นเองนะคะ มาต่อกันเลยค่ะนะคะ ยังมาพร้อมกับเครื่องเสียง ดี วี ดี ซี ดี เอ็ม พี สาม ค่ะ ที่เพิ่มความบันเทิงขณะขับขี่ พร้อมกับช่องแอร์ที่ระบายความเย็นได้ทั่วทั้งห้องโดยสารเลยนะคะ และยังมีในส่วนของที่วางแก้วช่องเก็บของที่ถูกจัดวางได้อย่างลงตัวมากเลยทีเดียวภายในห้องโดยสารนะคะ ซึ่งสามารถที่จะสะกดทุกสายตาที่มองมาได้เลยทีเดียวนะคะสำหรับ Toyota Altis นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ค่ะ เป็น วี วี ที ไอ ซี สิบหก วาล์วนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นิวตันเมตรที่ สี่พัน รอบต่อนาทีจ้ะ มาดูในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะ จะสังเกตว่ากว้างขวางมากเลยทีเดียวนะคะ เวลานั่งนะคะจะไม่ชันเข่านะคะ แล้วก็ภายในนะคะ ก็ดูสะอาดสะอ้านนะคะ เบาะก็จะเป็นสีเบจค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Toyota Altis นะคะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยค่ะนะคะ ที่น่ามีไว้เป็นเจ้าของใช่ไหมล่ะคะสำหรับท่านใดค่ะที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามมาได้ตามช่องทางด้านหน้านี้ได้เลยนะคะ และอย่าลืมนะคะ กดติดตามน้องสาวไว้นะคะ ว่าโอกาสต่อไปนะคะ จะได้มาชมในส่วนของรถยนต์คุณภาพเกรด A รุ่นไหนกันนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ